คนที่เกิดวันอังคารค่ะในช่วง7วันข้างหน้านี้จะเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะหยิบไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ10ถ้วยค่ะ ใบที่2ค่ะ The Moon ค่ะ ใบที่3ค่ะ อัศวินถือไม้เท้าค่ะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะในช่วงเวลานี้นะคะ จะเป็นช่วงของความสุขในครอบครัวนะคะบางคนนะคะอาจจะได้ข่าวดีนะคะในเรื่องของการมีสมาชิกใหม่นะคะหรือบางคนนะคะ จะมีโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมร่วมกับคนในครอบครัวนะคะสร้างสารสัมพันธ์ที่ดีกันในครอบครัวค่ะ แต่ในช่วงเวลานี้นะคะมีเรื่องที่คุณต้องวิตกกังวลหรือว่าคิดหนักคิดมากนะคะ โดยเฉพาะนะคะเรื่องที่วิตกกังวลจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะแล้วก็ ครอบครัวของคุณเองนะคะ ในเรื่องของครอบครัวนะคะที่จะวิตกกังวลก็อาจจะเป็นการวิตกกังวลว่า คนในครอบครัวเรานะคะจะ มีปัญหาไหมมีอุปสรรคหรือเปล่านะคะแต่ในเรื่องของการงานนะคะคุณจะมีความวิตกกังวลในเรื่องของการงานที่อาจจะมีปัญหาเข้ามานะคะหรือว่าบางคนยังอยู่ในวัยเรียนนะคะก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเรียนที่ค่อนข้างจะ ยากหรือว่า มีเรื่องให้เรา คิดในเรื่องของโปรเจกต์ต่างๆนะคะทำให้เรารู้สึกว่ามันมีอุปสรรคนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าคุณได้ไพ่ อัศวินถือ ไม้เท้านะคะนั่นหมายความว่าการงานต่างๆของคุณนะคะคุณสามารถจะทำฝ่าฟันมันได้นะคะด้วยความสามารถของคุณนะคะขอแค่คุณนะคะอย่าเพิ่งท้อถอยนะคะแล้วก็ พยายามที่จะ ตั้งใจนะคะแล้วก็ หาความรู้นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณกำลังจะทำอยู่นะคะ แล้วก็มีสมาธิค่ะคุณจะสามารถ ทำสิ่งที่คุณคิดหวังไว้นะคะหรือว่างานที่คุณติดขัดนะคะให้ประสบความสำเร็จได้ค่ะก็ขอให้คนที่เกิดวันอังคารทุกคนโชคดีกันนะคะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ